ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เดวิดลินช์เปิดเผยว่าอย่าเพิ่งตัดความเป็นไปได้ในการเสริมทัพของทีมลิเวอร์พูลในเดือนมกราคมนี้ ลินช์หนึ่งในสายข่าววงในของสโมสรลิเวอร์พูลเชื่อว่าแฟนบอลยังไม่ควรตัดความเป็นไปได้ที่ทีมหงส์แดงจะทำการเสริมทัพความแข็งแกร่งที่เป็นตลาดซื้อขายรอบที่สองในหน้าหนาวนี้ ถ้าดูจากที่ผ่านมาผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ฉลาดเลยจริงๆที่จะพูดแบบนั้นไม่มีการเสริมทัพแน่ๆ เพราะอย่างที่บอกไปถ้าคุณลองดูจากที่ผ่านมาลิเวอร์พูลแสดงให้เห็นอย่างต่อเนื่องว่าหากมีโอกาสที่ดีและตัวเลือกที่ใช่พวกเขาก็จะคว้าโอกาสนั้นในเดือนมกราคมซึ่งนั่นทำให้เราไม่สามารถที่จะมองข้ามตลาดซื้อขายในเดือนมกราคมนี้ไปได้เพราะฉะนั้นเราคงต้องติดตามดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าในตลาดซื้อขายที่กำลังจะมาถึงนี้ ล่าสุดเพิ่งจะมีข่าวกับรายันเชอร์กีเมื่อคืนที่ผ่านมาด้วยเมื่อ อาร์ เอ็ม ซี Sport สื่อยักษ์ใหญ่ของฝรั่งเศสยืนยันว่าลิเวอร์พูลมีความสนใจในตัวของแนวรุกรายนี้ของโอลิมปิกลียงอย่างจริงจัง และมีการติดต่อไปยังลียงแล้วด้วยเพื่อสอบถามในการย้ายทีมของนักเตะในเดือนมกราคมนี้ แมตต์ สปิโร่นักข่าวสายฟุตบอลฝรั่งเศสยืนยันอีกเสียงว่าลิเวอร์พูลต้องการคว้าตัวรายันเชอร์กีเพลย์เมเกอร์ของโอลิมปิกลียงไปร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้ ตามรายงานระบุว่าสโมสรลิเวอร์พูลและอาร์เนอร์เฮดโค้ชของทีมมีความเห็นตรงกันสำหรับเรื่องความชื่นชอบในตัวของนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากและเมื่อโอกาสที่ดีแบบนี้มาถึงพวกเขาไม่สามารถปล่อยผ่านมันไปได้เช่นกัน มีความเป็นไปได้สูงมากที่ลิเวอร์พูลซึ่งอาจจะยื่นข้อเสนอเพื่อซื้อตัวเชอร์กีในตลาดซื้อขายรอบที่สองในเดือนมกราคมที่กำลังจะมาถึงนี้และดูเหมือนว่าลียงเองก็ต้องการเงินอย่างมากเช่นกัน และพวกเขาก็อาจจะพิจารณายอมรับข้อเสนอที่อาจจะน้อยกว่า สามสิบ ล้านยูโรตามที่เคยตั้งราคาเอาไว้ก่อนหน้านี้อีกด้วย แกมไบลี่จาก ที บี อาร์ ฟุตบอลเปิดเผยว่าข้อเสนอที่ทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นยื่นให้กับเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนพิจารณาล่าสุดนั้นจะกลายเป็นสถิติของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยทีเดียว ไบลี่บอกว่าตัวเลขค่าเหนื่อยที่ทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นยื่นให้กับเทรนต์อาร์โนพิจารณาในการต่อสัญญาฉบับใหม่นั้นอาจจะมีตัวเลขที่อาจจะมากกว่า สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์และนั่นน่าจะทำให้แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้เป็นผู้เล่นลิเวอร์พูลที่รับค่าเหนื่อยสูงสุดตลอดกาลของสโมสรเท่าที่เคยมีมาอีกด้วยและยังเป็นผู้เล่นที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดในพรีเมียร์ลีกอีกด้วยเช่นกัน The Monday Night Club with บี บี ซี Sound รายงานว่าแอนดรอส ทาวเซนอดีตปีกตัวเก่งของสเปอร์ ซึ่งในความสามารถของเบนโดกปีกดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีของลิเวอร์พูลในเวลานี้ เขาเก่งมากจริงๆเมื่อเทียบกับอายุของเขาในตอนนี้ เขาไม่กลัวอะไรเลย ดูเหมือนว่าการเผชิญหน้ากับคู่แข่งจะเป็นสิ่งที่เขาชื่นชอบมันอย่างมาก เรากำลังพูดถึงการที่เขาเผชิญหน้ากับกวาดิโอ กองหลังที่แพงที่สุดในโลก และเขาก็วิ่งเข้าหาเขา แย่งบอลจากเขาและแสดงทริคต่างๆเพื่อผ่านเขาไป แต่สิ่งที่ประทับใจผมมากที่สุดในฐานะปีกก็คือเขาสามารถเลี้ยงบอลได้ทั้งสองเท้า ดังนั้นคุณไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรได้บ้าง หรือพยายามจะทำอะไร เพราะปีกส่วนใหญ่ในปัจจุบันมีเท้าที่มักจะถนัดมากกว่าข้างใดข้างหนึ่ง ซึ่งถือเป็นสิ่งที่คาดเดาได้ง่าย แต่ผมไม่เคยเห็นปีกคนไหนเลี้ยงบอลได้ทั้งสองเท้าเลย ดังนั้นเขาจึงสามารถเลี้ยงบอลด้วยเท้าขวาหรือเขาสามารถเลี้ยงบอลในมุมที่สวยงามด้วยเท้าซ้าย และเข้ามายิงประตูได้ ซึ่งนั่นสำหรับผมแล้วมันน่ากลัวเลยสำหรับแนวรับที่จะต้องรับมือกับเขา พอจอยจากเดอะไทม์รายงานว่าย้อนกลับไปในรายการโต๊ะกลมหงส์แดงที่ทางสโมสรลิเวอร์พูลจัดขึ้นมา โดยมีเคลลี่เคสเป็นผู้ดำเนินรายการ และอลิสซอนเบเกอร์ โมฮัมเหม็ดซาลาห์และแอนดรูโรเบิร์ตสัน ก็เป็นแขกรับเชิญชุดแรก ซึ่งรายการนี้จัดขึ้นมาเพื่อให้เหล่าบรรดานักเตะลิเวอร์พูลมาเล่าถึงประสบการณ์และเรื่องราวความทรงจำที่ผ่านมาเกี่ยวกับการเล่นให้กับสโมสรว่ามีอะไรบ้าง และมีช่วงหนึ่งที่โมซาลาห์เล่าว่าโรเบิร์ตสันได้สอนอะไรบางอย่างที่สำคัญให้แก่เขาในตอนที่กำลังแข่งขันกันอยู่เลย ซาลาห์เปิดเผยว่าครั้งหนึ่งในเกมหนึ่งโรเบิร์ตสันเคยดึงเขาไปหาและอธิบายว่าการเห็นเขาแสดงปฏิกิริยาที่น่าผิดหวังต่อโอกาสที่พลาดในการยิงประตูไปนั้นมันจะส่งผลเสียต่อส่วนผู้เล่นในทีมอย่างไรและนั่นทำให้คู่ต่อสู้ยิ่งได้ใจเมื่อเห็นแรกมีการรวบรวมสถิติออกมาว่าท็อตแนมฮอสเปอร์เป็นทีมที่ได้ประตูจากการเล่นโต้กลับเร็วมากสุดหลังทำได้เจ็ดลูกขณะที่ลิเวอร์พูลตามมาเป็นอันดับสองที่ห้าประตู อันดับทีมที่ได้ประตูจากการเล่นโต้กลับเร็วมากสุดฤดูกาลนี้ หนึ่ง สเปอร์ เจ็ด สอง ลิเวอร์พูล ห้า สาม เชลซี สี่ สาม ร่วมอิปสวิช สี่ สาม ร่วมวูฟแฮมตัน สี่ หก อาร์เซนอล สอง เจ็ด ไบรตัน หนึ่ง เจ็ด ร่วมแมนซิตี้ หนึ่ง เจ็ด ร่วมฟอเรสต์ หนึ่ง เจ็ด ร่วมเซาท์แฮมตัน หนึ่ง เจ็ด ร่วมเวสต์แฮม หนึ่ง ห้า ประเด็นเด่นเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ หลังจบช่วงพักเบรกทีมชาติอีกครั้งตอนนี้ได้เวลาเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะกลับมาฟาดแข้งในช่วงสุดสัปดาห์นี้งานนี้จึงมีห้าประเด็นที่น่าสนใจที่ต้องจับตามอง สำหรับตอนนี้เกมเนชั่นลีกเสร็จสิ้นแล้วโดยอังกฤษได้เลื่อนขึ้นมาเล่นในกลุ่ม เอ แน่นอนว่านี่คือความน่าประทับใจของผู้คนในเมืองผู้ดีแต่ต่อจากนี้ไปจะเป็นการฟาดแข้งแบบไม่มีเกมทีมชาติมาคั่นกลางจนกระทั่งเดือนมีนาคมปีหน้าเลยทีเดียว ไม่มีอะไรต้องสงสัยเพราะเกมลีกสูงสุดเมืองผู้ดีช่วงสุดสัปดาห์นี้ทุกสายตาจับจ้องไปที่สนามพอร์ตแมนโรดเพราะรูเบนอาโมริมจะทำหน้าที่กุมบังเหียนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมตช์แรกในการปะทะกับอิปสวิชทาวน์ซึ่งมีคีแรนแมคเคนนาอดีตโค้ชผีแดงกุมบังเหียนอยู่ ขณะที่ลิเวอร์พูลที่ตอนนี้รั้งตำแหน่งจ่าฝูงด้วยการเก็บไปแล้ว ยี่สิบแปด คะแนนทิ้งห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ ห้า แต้ม มีคิวเยือนเซาท์แฮมป์ตันทีมบ๊วยในตารางลีกวันอาทิตย์เช่นกัน โดยงานนี้ทีมของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตจะสามารถรักษาระยะห่างแบบนี้ได้ต่อไปหรือไม่ ส่วนรัสเซลมาตินจะได้อยู่คุมทัพนักบุญต่อไหมหลังจบแมตช์นี้ นอกจากนี้เกมที่น่าสนใจอีกแมตช์คงหนีไม่พ้นอาร์เซนอลที่ต้องการผลการแข่งขันที่ดีที่สุดในเกมปะทะนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมจอมเซอร์ไพรส์ซึ่งอยู่ในช่วงฟอร์มร้อนแรงสุดๆ ดังนั้นเกมในช่วงสุดสัปดาห์นี้มี ห้า ประเด็นที่น่าสนใจอย่างยิ่ง และจะเป็นเรื่องใดบ้างลองไปพิจารณากันได้เลย หนึ่ง การกลับมาถิ่นเก่าของมาเรสกา เลสเตอร์ซิตี้พบเชลซีวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน เปิดหัวเกมลีกด้วยแมตช์ที่ King Power Stadium โดยเอนโซมาเรสกากุนซือชาวอิตาเลียน จะหวนกลับมายังรังเก่าของเขา หลังเจ้าตัวตัดสินใจอำลาเลสเตอร์ซิตี้เพื่อไปกุมบังเหียนเชลซีช่วงซัมเมอร์ล่าสุด ทั้งๆที่เป็นคนนำทัพจิ้งจอกสยามหวนคืนสู่เวทีพรีเมียร์ลีก ทั้งๆที่กุมบังเหียนแค่ซีซั่นเดียวเท่านั้น สำหรับการกลับมาเยือนถิ่นเก่ามาเรสกาคงหวังจะนำสิงโตน้ำเงินครามคว้าสามคะแนนให้ได้เพื่อโอกาสในการไล่กดดันลิเวอร์พูลจ่าฝูง และทิ้งระยะห่างจากทีมอื่นในการลุ้นติดท็อปโฟร์ สอง ปืนใหญ่ห้ามขัดลำกล้อง อาร์เซนอลพบนอตติงแฮมฟอเรสต์วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน อาร์เซนอลอยู่ในช่วงฟอร์มฝืดอย่างน่าใจหายเมื่อพวกเขาสะกดคำว่าชนะไม่เป็นในเกมพรีเมียร์ลีก สี่ แมตช์ติดต่อกัน และนั่นทำให้ความฝันในการคว้าแชมป์ลีกสมัยแรกในรอบ ยี่สิบ ปีเริ่มค่อยๆเลือนลางลงไปเรื่อยๆ ยิ่งถ้าดันทะลึ่งแพ้ฟอเรสต์คาบ้านยิ่งไปกันใหญ่ งานนี้ถ้าหากมิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมได้ตัวผู้เล่นหลักทั้ง สาม คนกลับมาลงสนามพร้อมกัน มีโอกาสที่ทีมจะคว้าชัยชนะ และทำให้เส้นทางการลุ้นแชมป์ลีกยังคงอยู่ต่อไป แต่ระวังให้ดีเพราะทัพเจ้าป่าฟอร์มไม่ธรรมดาจริงๆ ไม่เชื่อลองไปถามหงแดงลิเวอร์พูลได้เลย สาม พลิกสถานการณ์หรือวิกฤตกว่าเดิม แมนเชสเตอร์ซิตี้พบท็อตแนมฮอสเปอร์วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ทัพเรือใบสีฟ้ายังคงน่ากลัวอยู่เสมอ และพวกเขาเป็นทีมเต็งแชมป์ซึ่งก็คงไม่ใช่เรื่องแปลก เนื่องจากผลงานคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก หก จาก เจ็ด ซีซั่นหลังสุด แต่กระนั้นแชมป์เก่าดันมาเจออุปสรรคเรื่องแหกกฎการเงิน ทำให้ภายในทีมมีความระส่ำอยู่บ้าง ขณะที่ไก่เดือทองที่ฟอร์มขาดความคงเส้นคงวา แต่นี่จะเป็นบททดสอบสำคัญสำหรับแมนซิตี้ เนื่องจากตอนนี้ทีมตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ ห้า คะแนน แต่ถ้าคว้าชัยชนะได้ก็จะลดช่องว่างเหลือ สอง แต้ม เพราะเดอะเรดแข่งวันอาทิตย์ซึ่งเป็นการส่งแรงกดดันให้กับจ่าฝูง แต่ประเด็นหลักก็คือเรือใบสีฟ้าต้องชนะให้ได้เท่านั้น สี่ อนาคตของมาตินแขวนอยู่บนเส้นด้าย เซาท์แฮมป์ตันพบลิเวอร์พูลวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน รัสเซลมาตินกุนซือเซาท์แฮมป์ตันตกอยู่ในสถานการณ์กดดันอย่างหนัก หลังต้นสังกัดรั้งอันดับบ๊วยในตารางลีกโดยมีแค่ สี่ คะแนนจาก สิบเอ็ด เกม ดังนั้นสิ่งที่นักบุญต้องทำคือเก็บชัยชนะเพื่อเรียกความเชื่อมั่นกลับมา ห้า เดบิวต์อโมริม อิปสวิชทาวน์พบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน กลุ่มอินออสภายใต้การนำของเซอร์จิมแรดคลิฟถูกตั้งคำถามมากมายนับตั้งแต่ที่เข้ามาถือหุ้นร่วมแมนยูไนเต็ดตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ยกตัวอย่างการต่อสัญญาใหม่กับเทนฮากหนุนหลังด้วยการทุ่มเงินซื้อนักเตะใหม่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านปอนด์และอีกหลายๆเรื่อง สำหรับตอนนี้อโมริมพร้อมแล้วที่จะทำหน้าที่เปิดตัวการคุมทีมอย่างเป็นทางการทัพปีศาจแดงที่สนามพอร์ตแมนโรดในช่วงสุดสัปดาห์นี้แต่นักเตะแมนยูต้องรีบปรับตัวกับสไตล์ใหม่ให้เร็วที่สุดถ้าพวกเขาต้องการเปลี่ยนแปลงผลงานของทีมและขยับขึ้นจากอันดับ สิบสาม ในเวลานี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณ